สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้เล่นซิลวานนา เป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยติด meta แล้วก็ เฟรย่าจะไปทางไหน ฮะเฟรย่าจะเอา buff อะ buff ไปนี่เว้ย โอเคเฟรย่าไปเลนบนน่าจะไปเลนบนเราไปเลนล่างครับ <coughs> เป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยติด meta นะ ไปซิลวานนาแต่ผมแต่ผมชอบไง ผมก็เลยต้องเล่นอ้าว อะไรวะเฟย่า เอาเฟนี่เอากระโดดก่อนเหรอได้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  เอาโดดมั่วได้มั้ง สลับร่างมั่ว มีเฟนี่ก็ต้องแย่ง buff ตลอดเลยโคตรเกลียดเลย ทำไมก็ต้องแย่งมั่งวะ <laughs> สวยเฟย่าแก้คืนได้ สวย double kill เกลียดมากเลย เวลามีเฟนีต้องไป ปกป้อง buff <laughs> แต่ถ้ามี buff เนี่ยมันโหนะ เนี่ยเจอกวินเวียเนี่ย ถ้าคนเก่งๆนะเขาจะ up skill สองต่อเนื่องเลย ตายนะ เราแหละตายเออเอ้ยเขาตายว่ะ กลับบ้านก่อน ดูเลือดครับ ไปแย่ง buff อีกแล้ว
My faith is rock solid.
ฮันโซไม่ต้องแย่งมั้ง ฮันโซตีแป๊บเดียวก็คือคืออ้าว buff ยังไม่เอาเหรอ
An enemy has been slain.
สวยครับ
Initiate retreat.
อะไรวะ กวินไปครับเราต้องไปครับ เพราะว่ากวินเป็นคู่แข่งของเราไม่ใช่คู่แข่งเป็นตัวที่ยืนเลนพร้อมกับเราอะเราต้องไปกวินไปเราก็ต้องไป สักตัวไหมได้ไหมสตันอืมสวยครับ เอาไม่ได้กิลเออไม่ได้ช่วยเหลือ มึงยังจะเอาบัฟอีกเหรอ ทำไมมึง ไม่วิ่ง ไม่ไล่ไปฆ่าวะ ฆ่าหวานหวานโน่นหวานหวานตัวคนเดียว อ้าวนั่นไง โอ้โห ตายครับ เกลียดมากเลย มึงมามึงมากูกระโดดแน่ กูยังไม่มีอันติ ฝั่งเราไม่มีนักยิงนะฝั่งเขามีนักยิง ท้ายเกมเนี่ยไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า ไปกวนบัฟอีกแล้ว อ่ะ โอ้ย ได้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 กวินได้ ต้อง stun ด้วย skill หนึ่งก่อนนะ ตามด้วย ulti ไม่งั้นเขาหนีได้นะ โอเคครับใจเย็นนะ ต้นเกมเราอาจจะดูเหนือนะ เหมือนอาจจะดูเหนือกว่าเขานะ แต่ว่าท้ายเกมนี้ไม่รู้สิ ฝั่งเขามีนักยิงด้วยไง ถ้าโดนหวานหวาน ulti เนี่ยโอ้โห ต้องวิ่งแยกทางเลยนะ
Initiate retreat.
ผม buff ดีกว่า ผม buff แม่งเลย
Ally has been slain. Initiate retreat.
ตีไวครับแอนติมันจะตีไวดูดเลือดด้วย
Initiate retreat.
ถ้าเฟนนี้ไม่เอา
Initiate retreat.
<laughs> ผมว่า buff แดงอ่ะผมต้องใช้เลยล่ะเพนนี้ต้อง protect ต้องปกปกป้อง ปกป้อง buff buff ม่วงของเขา
You are doomed to perish.
กวินหายครับ พยายามดูในแผนที่เล็กนะครับกวินหาย ผมกลัวมันกระโดดป๊าบแล้วก็ตายเลยเรา เอ๊ะจะเอตรงนี้นี่หว่าอ๋อกวินเล่นไม่เป็นว่ะ เหมือนเล่นไม่เป็นนะ ถ้าเซียนเซียนนิดนึงกระโดดโดนปุ๊บมันเตะทันทีเลย เหมือนไม่ค่อยเซียนนะ งานเลยมันเป็นงานยีของเราสิ stun แล้วก็ตามด้วยอัน skill สอง ulti นี่นี่กูรู้กูรู้ จริงแล้วแพ้แพ้ทางกวินนะไอซิลวานนาแพ้ทางกวินนะ ฝั่งอินโดเขาผมเล่นเนี่ยแบบไม่ใช่ผมเล่นสิ <laughs> ฝั่งอินโดผมดูนะ ส่วนมาก ไม่ใช่ส่วนมากสิ บางครั้งนะผมเห็นเขาจับซิลวานนาเป็นแท้งนะ เออซิลวานนาเป็นแท้งก็ได้อยู่นะ ผมไม่เคยเล่นนะซิลวานนาเป็นแท้งนะ เคลียร์เลนของเราครับ
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
ฮันโซ
Request backup.
เอ้าฮันโซครับ ไปไหนครับฮันโซ อ่า โดดมา ulti โอเค ถ้าไม่ตาย ตากูต่อ สวยครับ ผมรอให้เขาแยกร่างนะ อืม อืม เรียบร้อย อย่าเพิ่งใช้ ulti นะ เพราะว่าเขายังมีร่างแยกของมี skill สองครั้งที่สองเออ รอให้เขาใช้ skill สองก่อน แล้วก็ปั๊บเลย ใช้ ulti ปั๊บเลย เอาช่างเออเอาไปแล้ว <laughs> ไอ้นั่นนะไอ้เฟนีมันเอา buff buff ม่วงอย่างเดียว buff แดงไม่เอาทำไมอ่ะ เหตุที่พ่อไม่เหตุเหตุที่ไม่เอาก็เพราะว่ามัวแต่ป้องกัน buff แล้วก็ไปแย่ง buff <laughs> ไม่สนใจ buff buff แดงเลยเอ๊ะ เอาเฟย่า เฟย่าหลุดเหรอ น่าจะได้นะสักตัวหนึ่ง อือโอเคสวยครับ มั่วแล้วมั่ว <laughs> มันต้อง stun ก่อนเว้ย stun ด้วย skill หนึ่งเฮ้ยหลายตัว ตามด้วย ulti เมื่อกี้ผม ulti มันมันมันพันโซมาว่ะ เออ สองตัวครับไหวหรือเปล่า ไม่ไหวก็ถอย เฟนีมาว่ะ โอเคโอ้เชีย อืม stun เลย เชีย ตาย ได้ไหมเฟนี เฟย่าหลุดครับ เล่นสี่คนไปก่อน What the fuck solo แรง ผมพิมพ์นะ <laughs> ไปโซโล่ก็ต้องเข้าใจครับ เจอทีมดีก็ดีไป ฝั่งเรานี่เป็นทีมดีนะ แต่ว่าเฟย่ามัน report เฟย่าแล้วไง เฟย่ามันหลุดนะ มันน่าจะออกนะ ไม่น่าจะหลุดนะ มันจะสัญญาณน่าจะขัดข้องอะไรสักอย่างนะ เมื่อกี้เล่นได้อยู่นะ เล่นดีอยู่ เล่นไม่ใช่เล่นได้ ใช่เล่นดีนะ เล่นเล่นได้อยู่เมื่อกี้ เฟย่า เดี๋ยวคงมาแหละ รอดูก่อน แต่สี่ห้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอเคครับ ใจเย็นครับ มีแฟนนี้ก็ต้องแย่ง buff ตลอดเลย อืม stun เนี่ยมันต้องตาย ตายนิดเดียว สวย หวานหวาน ไม่ต้องแล้วไปเคลียร์เลนครับ พยายามเคลียร์เลนครับ สถานการณ์แบบนี้เราต้องเคลียร์เลนเว้ย อย่าให้เขาดันป้อม เพราะว่าฝั่งเรามีสี่ตัว เคลียร์เลนครับ โอเคครับ เคลียร์เลน แต่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบวกนะ รอให้เฟย่ามา ถ้าห้าห้านี่ไหวแน่นอน ถ้าสี่ห้านี่เราพยายามเคลียร์เลนก็พอ อย่าอย่าไปอย่าไปบวก บวกก็แพ้สี่สี่ห้านี่ไม่ไหว เออโอเคเฟย่ามาแล้ว น่าจะมาแล้วมั้ง โอเค โอเคครับ <laughs> เอา คอนโซลเต่าอ่ะ กวินหายพยายามดูแผนที่ด้วย ผมกลัวมันกระโดดมาโดดโอเคกวินอยู่เลนเลนกลาง ต้องดูแผนที่ตลอดเวลาเล่นเนี่ยแผนที่เล็ก ผมกลัวกวินกระโดดมานี่คือ โอ้โห เฟนี มึงเซียนหรือเปล่าเนี่ย เฟนีเขาโชว์หนึ่งพันแมตช์นะผมว่าหนึ่งพันแมตช์คลาสสิกแน่นอนผมว่า report เฟรย่าเอา report ทำไมวะ report มึงไง
If you want peace, prepare for war.
ผมเกลียดมากเลยเวลาเล่นไอ้พวกที่ฮีโร่ที่ต้องใช้ buff เนี่ยมันต้อง protect buff ต้อง save buff โอเคครับตาย ผมไม่ช่วยนะ โอเคครับ
Our inhibitor turret is under attack.
ใจเย็นครับใจเย็นสวยแค่นี้ตาย เอาดิมา โอ้อะไรวะ เอาโดดผิด ได้สักตัวไหมเอาเชี่ยโดดผิดสตันไปดิอืม มาดิดูดเลือดมาอืมสวยครับอืม ดูดกำจัด สวยครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับ ฮันโซทีเดียวตายใช่ไหมเรียบร้อย เริ่มเริ่มหัวร้อนแล้ว เป็นนี้ไม่เป็นงาน อะไรของมึงฮันโซ เอาไหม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  มึงมาดิเอาไหม แฟนนี้ไม่เป็นงาน โดนหวานไล่ยิง <laughs> เหี้ยไม่มี buff ก็ต้องเดินอย่างนี้แหละ ฮีโร่ที่ต้องใช้ buff เนี่ย มันเกลียดมากเลย เราต้องปกป้อง buff ของเขาอีกเออต้องดูแล buff ของเขาอีกถ้าไม่มี buff เนี่ยคือเออโหไปไม่ได้เลยหลิงเนี่ยหลิงกากเลยนะซีซั่นนี้ซีซั่นนี้หลิงกาก buff นี่มันไวมากเลยหมดไวมากเลย buff แล้วก็โดน nerf ด้วยหลิงเนี่ย ต้องรอดูซีซั่นหน้านะ สวยครับ ulti ulti วะเนี่ยท้ายเกมเกลียดมากท้ายเกม เอาไหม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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมกลัวมีหลายตัวอยู่ในป้อมอะอยู่ เอาเอาหลอดดีเหรอ โอเคหลอดได้อยู่ สวยครับได้ไหมสักตัว อืมสตันเลย สวยครับอืมตัวนี้ครับ มาเลยมึงมาเลยอืมมาเลยอืมมาเลยกว่าที่ไหนแล้วมาดิอืมมาดิ double kill แค่นี้ตายว่ะ โอ้มึงเดินไง มีสลิงไม่วิ่ง อุ้ยชิบหาย อืมหนีไม่ออก เออยิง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 ฟรียิงฟรีตายนะตายนะอืมตายนะตายนะตายนะอืมตาย อืมมาเดนโซเอาฮันโซตาย เอาเฟรย่า เฟรย่าล้วงหลัง <laughs> สวยเฟรย่า เออไม่ได้ดูในแผนที่เล็กเมื่อกี้ เฟรย่าล้วงหลัง ศพฮันโซ <laughs> ศพคุณครู คุณครูฮันโซ ผมกลัวท้ายเกมมากเลย กลัวมันหวานมันเกิดเนี่ย เนี่ยมันยิงไล่ดูดิ โอ้โห อืม โอ้โห โอ้โห ดูช้างเอ๋อตาย สตัน สตัน แล้วก็ อืม สตันหน่อย อืม มาเลยมาเลย อืม เข้าในป้อมเลย เอาเลย เอาให้ตาย ยังไงก็ตายแล้ว อืม อืม สวย แล้วก็ตาย สวยครับพานีฆ่าฮันโซได้ มันฆ่ายังไงวะ พยายามดูแผนที่เล็ก โอเคกวีนอยู่เลนกลาง ผมจะเลงหวานๆนะ พยายามดูแผนที่เล็ก ต้องการหวานๆตัวเดียว เอ๊ะกวินมา อืมสตันไปก่อน ถอยครับ สองตัวไม่ไหวเหมือนกันสองตัว กวินมีโอมตะว่ะ อืม มานี่ พลาดเลยมึง พลาดล้ำหน้า ออฟไซด์ โอเคครับ สวยครับ สวย ไม่ให้หนี หนีไปไหนล่ะ ตี ตีทำไม ได้ตีเลย อือหือเรียบร้อยครับ ไว้เอา เลนกลางเลย เลนกลางเลย ไม่อยากให้รอเลดเกมอ่ะ สวยครับ ไว้เอา จบเลยดีกว่า ไม่อยากรอไฮไลท์ รอท้ายเกม เดี๋ยววันๆมันเกิด ไอ้นี่เล่นไม่ได้ ไม่เป็นงานเลย จังเอ๋อยังดีกว่าเลย <laughs> เป็นฮีโร่ จังเอ๋อมันเป็นฮีโร่ที่อยู่ อยู่ด้านหลังไง ต้อง ต้องเอาฮีโร่ที่ล้วง ล้วงได้ สวยครับ หกจุดหกจุดแปด ดูเพนีดิ อืม